โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติยังไง พี่ เอ็ม เค บอกว่าเหมือนอะไรนะลูกกะหรี่ปั๊บเหรอ Never eat before samosa we try some <laughs> สามชิ้นด้วยกันต้องชิมก่อนไปถึงบ้านคุณย่านะคะ เพราะว่าคุณย่าทำกับข้าวไว้ให้ หอมมากๆ น่าทานมากๆอ่ะ try some อืมเหมือนกะหรี่ปั๊บเหมือนมุกดาม่าเลย ลูกไว้เอ่อกะหรี่ปั๊บ in Thailand ก็มีไส้ไส้ไก่ ไส้มันเหมือนกัน อืม จริงๆด้วย หอมหอมอืม อืมเอ็มเคได้กินขอลอง อืม อันใหม่ค่ะคนละอัน อ่า ของเอาแดด
Thank you.
เป็นเครื่องแน่นมาก เสียอย่างเดียวไม่กรอบ แต่ว่าตรงขอบมันกรอบอยู่นะคะ อืม อืม
They are good samosas.
Good.
Mm-hmm. Flavoring taste.